สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูเจี๊ยบอีกนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เรายังใช้หนังสือการเรียนรู้ชุดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาการคิดวิเคราะห์เล่มหนึ่งนะคะ วันนี้พบกับครูเจี๊ยบเรื่องการคูณนะคะ หน่วยที่สี่ค่ะ นักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยห้านะคะ ต่อไปค่ะ เรามารู้จักกันเรื่องของการคูณ ต่อไปค่ะ วัดจุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ค่ะ หนึ่ง สามารถอธิบายความหมายของการคูณ สอง สามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณและหาคำตอบ ต่อไปเลยค่ะ ทบทวนการคูณก่อนนะลูกเริ่มต้นหน้าหนึ่งร้อยห้าเลย หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ความหมายของการคูณ นักเรียนดูตัวอย่างเลยนะคะ แจกันสี่ใบ แต่ละใบมีดอกไม้สามดอก มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก นักเรียนดูที่รูปภาพประกอบไปด้วยนะคะ เราเขียนในรูปของการบวกก่อน มีดอกไม้ทั้งหมดเท่ากับ สามคูณบวกสามโทษลบสามบวกสามบวกสามและบวกสามเท่ากับสิบสอง เราเขียนเป็น สามบวกสามบวกสามและบวกสาม เราเอาสามบวกกันทั้งหมดสี่ครั้ง นั้นเราเขียนเป็นในรูปของการคูณก็คือ สี่คูณด้วยสาม นักเรียนดูนะคะ ข้างล่างจะมีคำอธิบายให้เรารู้ว่า สี่ เป็นจำนวนของกลุ่ม จำนวนของกลุ่มก็คือมีแจกันสี่ใบนั่นเอง และสามเป็นจำนวนในแต่ละกลุ่ม สามก็คือจำนวนของดอกไม้ที่อยู่ในแจกันแต่ละใบค่ะ ต่อไปค่ะ มีน้ำผลไม้กระป๋องวางเรียงกันอยู่สามแถว ในแต่ละแถว ในแต่ละแถว มีน้ำผลไม้ห้ากระป๋อง มีผลไม้ทั้งหมดกี่กระป๋อง นักเรียนทีรูปภาพนะลูกนะ มีทั้งหมดสามแถวนะ แต่ละแถวมีห้ากระป๋อง ดูในแถบสีฟ้าก่อน เขียนในรูปของการบวก ห้าบวกห้าบวกห้าเท่ากับสิบห้า เราเขียนในรูปของการคูณ สาม สามมาจากไหน มาจากจำนวนของจำนวนแถวนะคะ ก็คือสามแถวนั่นเอง และคูณได้ห้า ห้ามาจากจำนวนของจำจำนวนของที่อยู่ในแต่ละแถวค่ะ ดังนั้นสามคูณได้ห้าเท่ากับสิบห้า อธิบายอีกครั้งนะคะ สามเป็นจำนวนกลุ่มก็คือสามแถวนั่นเอง และห้าเป็นจำนวนแต่ละกลุ่มก็คืออยู่ในหนึ่งแถวจะมีห้ากระป๋องค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนดูนะครูจะมีเล็กๆให้นักเรียนดู การบวกจำนวนที่ที่เท่ากันหลายๆจำนวนเขียนแสดงได้ด้วยการคูณจำนวนสองจำนวนโดยที่จำนวนแรกหมายถึงจำนวนกลุ่ม จำนวนหลังหมายถึงจำนวนสิ่งของในแต่ละกลุ่ม จำนวนที่ได้จากการคูณสองจำนวนเข้าด้วยกันเรียกว่าผลคูณค่ะต่อไปค่ะ นักเรียนเปิดหน้าหนึ่งร้อยหกนะคะ อ่าเขาบอกว่าเติมคำตอบนะคะ อ่าข้อหนึ่งค่ะ เขาบอกให้เราเขียนในรูปของการบวกนักเรียนดูที่รูปภาพก่อนนะคะ มีจานทั้งหมดกี่ใบนักเรียนดูนะคะ อ่าถูกต้องมีหกใบค่ะแต่ละใบมีขนมอยู่สามชิ้น เราเขียนในรูปของการบวกก็คือสาม บวกสามบวกสามบวกสาม และบวกสามบวกสามก็คือนำสามมาบวกกันหกครั้งนั่นเอง เท่ากับ สิบแปด ต่อไปก็ให้เราเขียนในรูปของการคูณนะคะ หก หกมาจากไหนมาจากจำนวนกลุ่มก็คือจำนวนจานหกใบนั่นเองคูณสาม สามมาจากจำนวนขนมที่อยู่ในจานแต่ละใบค่ะเท่ากับสิบแปด ต่อไปค่ะ ข้อสองนะลูกนะ เรายังอยู่ที่หน้าหนึ่งร้อยหกนะคะ นักเรียนดูจำนวนกลุ่มของดินสอกันนะคะ มีทั้งหมดเท่าไหร่ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดกลุ่ม แต่ละกลุ่มมีดินสออยู่ นักเรียนดูนะคะหนึ่งมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้ามัดแต่ละมัดก็คือจำนวนดินสอสิบแท่งก็เท่ากับ หนึ่งกลุ่มก็คือดินสอห้าสิบแท่งใช่อ่าดังนั้นเรานำห้าสิบมาบวกกันทั้งหมด กี่กี่ครั้งนะลูก ที่เรานับไว้ ถูกต้องแปดครั้งค่ะ เท่ากับ สี่ร้อย ต่อมาเราเขียนในรูปของการคูณ เรานับแล้วได้แปดกลุ่มเรานำแปด มา คูณด้วยห้าสิบ ห้าสิบมาจากจำนวนดินสอที่อยู่ในแต่ละกลุ่ม แปดคูณห้าสิบเท่ากับสี่ร้อยค่ะ ต่อไปค่ะ เขียนในรูปการคูณนักเรียนนับก่อนนะลูกว่าสองบวกกันทั้งหมดกี่ครั้ง นับเลยลูกอ่าใช่แล้วห้าครั้งใช่ไหมคะใส่ห้า คูณด้วยสองเพราะห้าครั้งก็คือครั้งละสองนั่นเอง ต่อไปข้อสองนะคะ แปดบวกกันกี่ครั้งคะ สี่ คูณด้วยแปด ต่อไปข้อสามค่ะ สิบสาม บวกกันกี่ครั้ง นับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ใช่ เจ็ด คูณด้วย สิบสาม และข้อสี่ สามสิบ บวกกัน สี่ ครั้ง คูณด้วย สามสิบ อย่าลืมนะคะ ข้างหน้าคือจำนวนนะคะ ของกลุ่ม ต่อไปค่ะ ข้อสามใหญ่นะลูก เขียนในรูปของการบวก ห้า คูณด้วย แปด ห้า กับ แปด มาคูณกันนะ ดังนั้น ห้า ข้างหน้าคือจำนวนกลุ่ม แปด บวกกัน ห้า ครั้ง ต่อไปข้อสองค่ะ หก คูณ สิบ สิบ บวกกัน หก ครั้ง ต่อไป ข้อสามค่ะ สาม คูณ ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบ บวกกัน สาม ครั้ง ต่อไปข้อสี่ เก้า คูณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย บวกกัน เก้า ครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสี่ใหญ่ค่ะ เขียนข้อความในรูปการคูณและหาคำตอบ นักเรียนดูตัวอย่างสีเขียวนะคะ ที่มีรูปจิงโจ้อยู่นะลูกนะ เขามีเส้นมาให้ เส้นที่มีจำนวน และเส้นของจำนวนที่โยงแต่ละครั้ง จากศูนย์ไปสามเป็นหนึ่งครั้ง และจากสามเส้นจำนวนลากไปที่หกอีกหนึ่งครั้งเป็นสองครั้ง ดูคำอธิบายนะคะ เส้นจำนวนลากสองครั้งของสาม สามก็คือจำนวนที่จากครั้งละสามนั่นเอง ก็คือสองครั้งของสามเท่ากับหก เราเขียนในรูปของการคูณ สองคูณด้วยสามเท่ากับหก นักเรียนอย่าลืมนะคะ สองมาจากจำนวนของเส้นจำนวนสองครั้งที่ลากไป สามคือจำนวนแต่ละครั้งที่เราลากไปก็คือสองคูณสามเท่ากับหก นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดข้อหนึ่งเลยนะคะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดนะลูกนะ มีเส้นจำนวนมาให้ ดูซิว่าเส้นจำนวนลากกี่ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เส้นจำนวนลากห้าครั้ง แต่ละครั้งก็คือจากศูนย์ไปถึง สี่ ครั้งที่สองเป็นแปด ครั้งที่สามเป็นสิบสอง ครั้งที่สี่เป็นสิบหก และครั้งที่ห้าเป็นยี่สิบ ดังนั้นเราลากเส้นจำนวนทั้งหมดห้าครั้งของสี่เท่ากับยี่สิบ เขียนในรูปของการคูณนะคะ ห้า คูณสี่เท่ากับยี่สิบค่ะ ต่อไป ข้อสองนะคะ นักเรียนดูเส้นจำนวนนะลูกนะ อ่าเรานับไปพร้อมกันเลย จากศูนย์นะคะ จากศูนย์ไปสิบ หนึ่งครั้งจากสิบไปยี่สิบ หนึ่งครั้งเป็นสองครั้งจากยี่สิบไปสามสิบเป็นสามครั้งจากสามสิบไปสี่สิบเป็นสี่ครั้งดังนั้นเส้นจำนวนเราลากทั้งหมดสี่ครั้งของสิบเท่ากับสี่สิบ เขียนในรูปของการคูณสี่คูณสิบเท่ากับสี่สิบค่ะ เราเรียนในเรื่องของการคูณตอนนี้เป็นการทบทวนของการนำมาจำนวนมาบวกกันกี่ครั้งคือจำนวนเท่าไหร่นักเรียนได้ทบทวนดูนะลูกนะฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะวันนี้ครูเจี๊ยบจบแค่นี้ก่อนแล้วกลับมาพบกับครูเจี๊ยบใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ